สวัสดีครับ กระผม นายกิตติพงษ์โคตรวงศ์ในนามตัวแทนกลุ่มประดิษฐ์ท่ารำกลุ่มที่ 6 ขอนำเสนอการสร้างสรรค์ท่ารำจากการศึกษาค้นคว้า ชุมชนมอญบ้านพระเพลิง ตำบลนกออก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา พบว่า ชุมชนบ้านพระเพลิง เป็นชุมชนมอญที่ได้เคลื่อนย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานในจังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี และสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยสืบเชื้อสายชาวมอญและมีขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวมอญในชีวิตประจำวัน ตลอดจนคติความเชื่อต่างๆ จึงเกิดแนวคิดที่ผู้สร้างสรรค์ได้ค้นคว้าตามข้อมูลที่ศึกษา และแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน โดยกำหนดไว้ดังนี้ แนวคิดที่ 1 สร้างสรรค์ท่ารำจากข้อมูลการสัมภาษณ์ผู้รู้และชาวบ้านในชุมชนบ้านพระเพลิง ได้ทั้งหมด 4 กระบวนท่าดังนี้
ท่าที่ 1 มีลักษณะการนั่งย่อเข่า ใช้การแทงมือเป็นท่าพมรเครา และย้ายกลับมาเป็นท่าบัวชูฝัก ท่าที่ 2 มีการใช้เท้า และการกระทบข้อมือตามจังหวะ จากระดับสะโพกไล่ระดับไปจนถึงเหนือศีรษะ ท่าที่ 3 ใช้การขยับเท้า มือจีบระดับสะโพก ย้ายไปปล่อยจีบเหนือศีรษะ และท่าที่ 4 ก้าวเท้าไปข้างหน้า พร้อมกับม้วนปล่อยจีบแขนตึงเหนือศีรษะ
แนวคิดที่ 2 สร้างสรรค์ท่ารำจากศิลปวัฒนธรรมในชุมชนบ้านพระเพลิง ได้ทั้งหมด 3 กระบวนท่าดังนี้
ท่าที่ 1 ใช้มือจีบเหนือศีรษะในลักษณะรูปหงส์พร้อมกับหยิบจีบมาปล่อยจีบข้างหน้า สลับไปมา ท่าที่ 2 วาดมือทั้งสองตั้งวงกลาง แล้วแทงมือไปข้างหลังในลักษณะท่ายูงฟ้อนหาง และท่าที่ 3 วาดมือเหนือศีรษะ มาวางข้างสะโพกทั้งสองข้าง
แนวคิดที่ 3 สร้างสรรค์ท่ารำจากประเพณีพิธีกรรมมอญในชุมชนบ้านพระเพลิง ได้ทั้งหมด 2 กระบวนท่าดังนี้
ท่าที่ 1 วาดมือขึ้นไปเหนือศีรษะ ย้ายลงมาจีบและแทงมือลง สลับกันไปมา และท่าที่ 2 ใช้การวาดมือเข้าออก พร้อมกับสลับจีบไปมา
การประดิษฐ์ท่ารำครั้งนี้ได้รับคำแนะนำจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภัทรฤทัยกันตกนิษฐ์อาจารย์ประจำวิชาระบำโบราณคดี สาขาวิชานาฏศิลป์ไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ขอขอบคุณครับ